โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกเลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้ามีคนวิ่งอยู่
กระดังกระดัง
นะขับรถเฟี้ยวปะ
บนเลย เปียวน้อง
โอ้สวย เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเหมือนรถบัมเลย
โคตรเฟี้ยว กูบอกเลย คือหมดตี้เฮ้ย
ที่เหนือมาเด็กๆเลยโอ้โหเฟี้ยวมาก
เอาอะไรครับผมมีร้านเติมเกมร้านใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมเกมได้ตลอด24ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาดิ สำหรับผู้สนใจนะครับก็คือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ Golden เติมเกมนะครับอย่าลืม add ด้วยนะไม่งั้นหาไม่เจอนะแล้วก็วิธีเติมง่ายๆนะครับก็แค่เลือกแพ็คที่เราต้องการโอนเงินแล้วรอแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว UC ก็เข้าแล้ว และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายด้วยนะครับสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่เพจ Golden เติมเกมได้เลยนะครับถ้าจะเติมก็ add ไลน์ไปเลยนะครับ Golden เติมเกม ฮ่า แล้วเบอร์หนึ่งไปแล้วเบอร์หนึ่งออก
อ่า หนี
มันเจอเราไงมันเจอ
ทนไม่ไหวไงดู stream เราเยอะจัดไง นี่
<laughs>
ตรงหน้าผากมันยังดำอยู่
เอ้ยแล้วบ้านพี่น้ำไม่ท่วมได้ไงวะเนี่ยพี่
ฮะ
น้ำท่วมมาเนี่ย
ฝนไม่ได้ตกบ้านพี่นี่
แม่น้ำทะเลมันหนุนอยู่อ่ะมันแหลมนี่ท่วมหมดเลย
เหรอ
เออ
ให้มันหนุนบ้างเถอะ เดี๋ยวเลือดตกหัว
อะไรวะ
เดี๋ยวนี้ดูแผ่วๆอ่ะ
โอ้ย
แต่ละอัน
เหนื่อยใจวะเหนื่อยใจวะ
กูว่าเป็นเพราะวัคซีนแน่เลยว่ะเฮียไม่น่าฉีดเลย มุกแป๊กหมดเลยเพราะวัคซีนเลวเนี่ย เดี๋ยวไปเอาไอ้รถดอมมาก่อน
เฮ้ยมีคนจุด flare พี่ไป let's go
เอา
อ๋อมาเดี๋ยว
ทีม
ดิ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้โห
โอ้โห ไอ้ครับ
skill การขับรถนั้นก็ยังคงสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะ
อุ้ย
ไม่มีแผ่วไม่มีแผ่ว
เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยมันจุด flare ไปแล้วลูกหนึ่งดิใช่ปะ
นี่ไงเนี่ยมันอยู่นี่ใกล้ๆเนี่ย
ใช่
โอ้ย mark ไว้ได้ด้วย
Marked an airdrop.
เออมันจุดไปแล้วลูกหนึ่งพี่อยู่บนตึกแดงอ่ะ
เออเนี่ย mark อยู่ ใช่มันเก็บได้วะน่ะ
โอ้โหเหี้ยตึกแดงเลย
อุ้ยไม่ได้เกือบจุดละ
ตึกแดงไม่มีแรงเดินด้วยกู
ผมมี flare ด้วยไม่รู้จะได้ใช้เปล่าจุดทีไรแม่งตายทุกทีเลยแม่ง นี่เดี๋ยวมันจะมาออกมาเก็บโอ้โห
เก็บเมื่อไหร่มึงเอ้ยเออ คือแค่นี้มึงจริงจังเหรอ
อยู่ไหนวะพี่
เฮ้ย
อุ้ย
หนามมวย
อยู่ไหนวะ
หนามมวย
ราคาหน้ามวย
เฮ้ยมีกี่ตัววะเนี่ย
อุ้ยโอ้โหเชี่ย
เป็นไง เพิ่มดูกัน
วัดคม
ผมจัด โอ้ยน็อตใส่ชุดไอ้นี่มาเองเลย เขาหัว น็อตใส่ชุดนักโทษมาเองเลย
เฮ้ยเกิน
ได้ไปประชุมแล้วครับ
โอ้โหเหี้ยชุดเดียวเลยวะเกมนี้
เดี๋ยวเดียวกับไอ้น็อตเลยเหรอ
ไปชุดเดียวกูล่วงเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ๋อ
อปูด
สวัสดีครับคุณสเมย์
โอ้ย
โอ้ยน็อตคมทุกชุดเลยเหี้ย
เฮ้ยโอ้ยมันคมจังวะ
คมมากคมมาก
อย่า โอ้ผมกดเร็วแล้วนะแต่ผมยิงมันไม่โดนเลยอะที่กดไป10เอ้ยกดไป8 นัดอะ
ไอ้เกิน
ได้อยู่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 ต่อไป อุ้ย
เอาดิเอาดิ
อ๋อมันนอนยิงพี่มันมีตัวนอนยิงอยู่ไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันนอนยิงอยู่ข้างหลังเราล็อกตัวในหน้าต่างใช่ป่ะจะมีตัวนอนยิงคาสิโน
อ๋อ ไอ้ดอกมันเนี่ยไม่ได้เก็บแล้วนะ
มันโซ่ยาก
ไปยิงมันเลยไหม
เออแต่มันแม่นนะ ได้เหรอ
อาจจะแม่นระยะไกลก็ได้
ถ้าเราขึ้นตึกแดงได้น่าจะเล่นง่ายกว่าวะพี่วิ่งอ้อมไปตึกแดงให้ได้อะ
ได้นะตรงพี่วิ่งมาได้เลย
สโมคข้ามปะ สวยปาติเดียโด เฮ้ยเฮ้ยมีคนมี
ไม่มีตัวมาแล้ว
ข้างบนข้างหลังข้างหลัง
คนมีคน หมวกสองสอง ไปพี่ เราวิ่งขึ้นทางนี้ดีกว่า
ขอเปลี่ยนแม็กก่อนได้ปะ
ได้
เฮ้ยโอ้โหคานไปตายข้างหลัง
บอดยิง
บอทโอ้ ใจหายหมด เฮ้ยผมเจอแล้วพี่คาสิโนอยู่คาสิโน
ไปกันหมดแล้วเหรอวะ
ตัวมันโผล่มันหน่อยนึง ตัวเนี้ย
Marked a location.
คาสิโนอะชาร์จยาก ต้องรอมันออกอ่ะ
ของไม่ได้
อุ้ย
แน่ แน่ ไม่คิดคิวหรอกมึง
อยู่หลังรถคันนี้พี่
Marked a location.
โอ้โห
โอ้ย
เจอละ
เออ
น็อก
เอาดิ
ไอ้นี่แหละไอ้ตัวคม
ละตัวหนึ่ง
เพื่อนไปช่วยพี่
ตายเลย
ฉีกแม่งเฟี้ยวอ่ะที่แม่งฉีกโคตรเฟี้ยวอ่ะพี่
เฮ้ยน้อง <coughs> กอดอกอยู่
<laughs>
เฮ้ย M24 ไป
เอาแล้วอย่างนี้เอาแล้ว M24 มา
เตรียมตัว
เอาแล
ไป
พวกมึง
้ว
ไป
พวกแม่งโดนแค่นั้นแหละ
ตาขาด
ไม่รู้เป็นโล
เนี่ยคูณ8พี่
I got supplies.
โจจะบ้าแล้วน็อตพี่ใช้UMP กับ M4
เอาพี่โอ้ยพี่โดนต้องจับจริง
เออโถเชื่อดีให้พี่จับเลยสงสารให้คนอื่นเขาได้เล่นบ้าง
ถ้าเกิดออโดจับ M24 คือพวกมันน่ะไม่มีสิทธิ์ชนะเราได้เลย
เชื่อ ให้คนอื่นได้เล่นบ้างบางทีเขามาเล่นก็อยากจะ
เพราะมันนัดเดียวตายนัดเดียวตายอ่ะ
แบบ ก็อยากจะรีแลกซ์อะไรเงี้ยผ่อนคลายใช่ปะล่ะ เดี๋ยวถ้าพี่จับปุ๊บเครียดแน่
เงียบเลยยิงไม่โดน
ก็ได้คำเดียว
เออ
บอกเลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยหน้ามีคนวิ่งอยู่
ไปกระดังไปกระดัง
นะขับรถเฟี้ยวปะ
บนเลย เปียวน้อง
โอ้สวยเฟี้ยว เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด
<laughs>
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเหมือนรถบัมเลย
โคตรเฟี้ยว กูบอกเลย คือหมดตี้เฮ้ย
ที่หนึ่งมาเด็กๆเลยโอ้โหคือเฟี้ยวมากคือโตเกียวดริฟต์เลยเนี่ยใส่เพลงได้เลยใส่เพลงได้เลย
เดี๋ยว ของจริง
เอ้ยเอาเอ้ยช่วยด้วย
แล้วออโดมีคูณ8ครับจังหวะนี้อะไรยิงมาอย่างนี้คืออะไร
เขา
คือ
หัวแตก
ไม่น่า
ความจริงทิมก็ได้นะเนี่ยพี่มันไม่มีรถ
แต่ damage
ได้ดิมันมีแค่สองเต็มที่ก็มีแค่2คนเพราะว่ามัน
หนีอะ แล้วทำไมยางเราแตกอะ
เฮ้ยพี่ยิงไว้จะได้เลี้ยวง่าย
ใช่เหรอ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่หรอก พูดให้ดูดีไปหน่อย
พุ่งเลยพี่เราไหว
โอเคตามนั้น
ไม่เหนื่อยวะ
ข้างหน้านี้ เห็นปะ
ไอ้นั่น
เฮ้ย
Marked a location.
เฮ้ยใครยิงแฟร์วะเฮ้ย
รถมันพังแล้วอะ
ลืม
ดูมันดาว
<laughs>
ไอ้โง่
รถมันจะพัง
ปากนกกระจอกเทศด้วยกูอ้าปากด่าแม่งไม่ได้
รถรถรถ รถ รถมันจะ รถมันจะ
เตรียมครบป่องดิพี่
ขอบคุณ
<laughs>
75 ดวงดาวครับสุดท้ายผมก็ไม่ได้
มีรถ เตรียม
ที่จอดยิงรถเพราะว่ารถมันจะพังไงพี่ผมไม่อยากให้พี่ขับมันอันตราย
Watch out!
ใช่ระเบิดเลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
บ้านเนี้ยชอบมีคน
เฮ้ยอยู่ได้ เฮ้ยอยู่ได้อ่ะ อยู่ปะ หรือไง
เดี๋ยวโดนดักยิงอีกแล้วกู
อยู่ก็ได้
เฮ้ยยังไงมันจอดอยู่นี่มันจอดอยู่นี่
หลอนหมดละ
นี่
Watch out!
ยิงไหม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 
ยิงดีหนึ่ง สองสาม
เอาปะ
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนสามนัด
โอ้โห โดน2 เม็ดพี่ยิงโดน2 เม็ด
ไปบัก
โอ้ผมยิงสามนัดไม่โดนสักนัดเลยอ่ะโอ้เศร้าอ่ะ เฮีย
ว่ะน็อต
อ๋อรถจากทนาย
มันส่วนว่ะ
อุ้ยโดนหัว
อุ้ยเอ้ยมันเอาว่ะ
ไม่ตาย พี่ผมยิงโดนหัวมันดังเป้งเลย ได้ไงวะ ไม่ใช่เสียงโดนหัวหรอวะเป้งเนี่ย
ก็ยังบั๊กอยู่อ่ะเนินเนี้ยแล้วมันยิงเราโดนมา
โอ้ยไม่เอาแล้ว กลัว
โอ้ยสองตัว
โอ้ย <laughs> ช่วยด้วยพี่เอ็ม
โดนหัวมันอยู่
ทำไมผมเล่นนี่กากจังวะ
ไอ้เหี้ยมันก็ยืนนะยิงตรงนั้นแล้วก็ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
<laughs> ผมใช้ไปเป็น10 นัดแล้วนะจริงๆใครไม่โดนสักคนเลยเนี่ย โดนพื้นเจริญ
หลังหินนี้
พื้นเกือบน็อกเมื่อกี้
อือ
เฮ้ยมีรถขวาช่วยยิงอยู่
อือ เชี่ย เอ้ยโดน
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
โดนแล้ว ไม่ซ้ำไม่ยอมช่วยซ้ำหน่อยพี่ ไม่โดนเชี่ย กูซ่ายิงโดน ใช้ไปเป็น10โดนอยู่หนึ่งนัด
โดน
จะร้องมาวันเนี้ย
ขึ้นคิวอีกตัวที่มันดึง
เออ มาดิวะ
โอ้เฮ้ยมาโดนโซนการเล่นบีบอะ
แล้วดูวงดิพี่ <laughs> วงแชมป์แค่นั้นน่ะแล้ววงแชมป์แค่นั้นน่ะ
ตายเลยตายเลยหมด
เอาตัวนั้นโดนอะไรพี่เอ็มยิงเหรอตรงเนี้ย
พี่
วงมันเลือกเราแค่นั้นแหละถึงฝีมือเราจะไม่ดีแต่อย่างน้อยวงก็ยังดีกับเราแค่นั้นแหละ
เนินนี้เนินนี้เนินนี้
มันวงน่าจะเห็นใจ
Marked a location.
หมดแล้วกูก็สุดเขียว <laughs> เตรียม
AW ผมเหลืออยู่4 นัดอ่ะพี่อโด
หมดเถอะ หมดเถอะ
155ยืนเป็นบอยแบนด์เลย3ตัว
155 3 เลยเหรอพี่
วิ่งเนี่ยวิ่งนี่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 
Watch out!
โห
ออขวา
Marked a location.
วิ่งกลับดีกว่า เรากลัว
โอ้ยดูมันขับรถบักกี้ทิม
ถอย
นี่มันขับรถบักกี้ทิมนี่
Watch out!
มันจะทิมเราจะทิมเรา
ขวาหมดขวาหมด
เอาเฮ้ยขวาน็อกตัวนึงได้ไงวะ
ขวาไม่ได้หมดแล้วเหรอ
Watch out!
เนี่ยน็อกตัวนึงมันมาสองคน
โน่นไกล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 
นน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 เออเอาดิ เอาดิหัวลั่นไปดิ ไหนวะพี่ตัวท้ายอ่ะ
เอ้ยอย่าไอ้เหี้ยมันตายวงมันตายวงอย่า
เฮ้ยผมเจอเราวิ่งนัดสุดท้ายของผม
Watch out!
นัดสุดท้ายถ้าผมไม่ เอ้ย
โอ้ย เอานัดเดียวเอง
เอ็นบิว
อย่างน้อยก็ยังโดนนัดสุดท้าย
เฮ้ย11 คิว เฮ้ยพี่เอ็ม
เราจะไม่ดูว่าที่ผ่านมาเราจะยิงอะไรไป
โอ้ ยคิวอะ เฮ้ยพี่เอ็มได้ช็อตนะ
เป็นงั้นแหละ
เราสนใจแค่นัดสุดท้าย
ไอช็อตไอ้น็อตขับรถวนอะโคตรได้เลยอะ
ห้า
เออว่ะ จริง
เอ็มวนเป็นรถบัมเลย เอ้ยขึ้นเขาเขาด้วยว่ะ
กินไก่แล้วเรากินไก่คนละ300กว่าคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับทุกคน